สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนพรถไถนะคะพี่น้อง วันนี้ก็ว่าจะไม่ทำคอนเทนต์นะคะพี่น้อง แต่ก็ดันเจอคอนเทนต์อีก วันนี้ <laughs> คือเราลากรถจากจุดที่เราเกี่ยวเสร็จนะคะ มาประมาณ 10 โล น่าจะเกือบได้นะคะ 10 โล แต่ลากมาถึงแล้วเขาบอกว่าคันอื่นเกี่ยวไปแล้ว แต่เมื่อเช้าคือเขามาบอกว่าให้ไปเกี่ยวข้าวให้นะคะ แล้วแต่เราก็มีคิวแรกแล้ว เราก็เลยให้เป็นคิวที่สองนะคะ แต่บังเอิญลากรถไปถึง เอารถเกี่ยวลง รถเกี่ยวลง ถอดพ่วงเรียบร้อย ว่าจะเอารถไถไปเอาหาทางลงนะคะ พี่น้อง ถอดพ่วงเรียบร้อย ปรากฏว่ามีคนเดินมาบอกว่าพนักงานเขาเตรียมแปลงปลูกอ้อยอยู่ตรงนั้น เขาบอกว่า เขามาบอกเราว่ามีรถออก เขามาเกี่ยวออกไปแล้วไง เออ แล้วก็เลยมีคอนเทนต์ทันทีเลย เดี๋ยวเอารถลงก่อน เดี๋ยวบอกเพิ่นฟังพี่น้อง <laughs> เราก็เดินไปนะคะพี่น้อง หลังจากจุดที่เราลงรถนะ จะเดินเข้าไปอีกประมาณ 200 เมตรได้นะคะ แล้วก็เอารถลงจากรถเรียบร้อย ปลดพ่วงออกจากรถเรียบร้อย แล้วเราก็กำลังจะเดินเข้าไป ไปบอกพนักงาน คนที่เขาปลูกอ้อยอยู่ตรงนั้น เขาบอกว่า บอกให้เขาเอารถออกให้ เขาก็เดินมาบอกว่าเขาเกี่ยวออกไปแล้วนะเมื่อเช้าเขาว่า ไอ้เราก็โอ้โห ฮู้จักบ่พี่น้อง คำว่าสูนมันเป็นจั่งใด คำว่าสูน นี่แหละ เพราะว่าตอนเช้านะคะ เขามาบอกเราว่าให้ไปเกี่ยวให้ แต่พอเราจะไปเราก็จากจุดที่เราเกี่ยวจุดที่หนึ่งน่ะ ห่างกันประมาณ 10 กิโล เราก็เดินไป ก็คือไม่มีโทรมาบอกแล้วก็ไม่มาบอกเลยนะคะ โอ้โห ไอ้เฮาก็สูนหลายพี่น้อง อ้าว ขอคำถามหนึ่งคำถาม อารมณ์ตอนนี้เป็นยังไง
เตะขาดครึ่ง
<laughs> พี่น้อง ลากรถไปฮอด ปลดพ่วง ปลดอันนั้นเรียบร้อย อารมณ์ตอนนี้ ยิ้มได้คือเก่า <laughs> ข้อยบ่อยากพากย์เลย คือไม่โทรบอกเราแล้วก็ไม่มาบอกเรานะพี่น้อง โอ้โห เสียเวลาทำมาหากินหมด เจอคนแบบนี้บ่อยๆ พี่น้องจะทำยังไง โอ้โห ไปเลย <laughs> ดูหน้านพรถไถเลยพี่น้อง <laughs> โอ้โห ข้อยบ่เป็นหยังเด้พี่น้องเอ้ย ข้อยยิ้มได้เสมอข้อย <laughs> โอ้โห เห็นว่าเราออกรับจ้างทำไงก็ได้เนาะพี่น้อง โอ้โห สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงเพียงแค่นี้นะคะพี่น้อง โอ้ ตายเลยข้อย